ขอกราบสวัสดีครับพี่น้องทุกคน มาเจอกันอีกแล้วกับช่องสาวบ้านป่าพากินนะคะวันนี้สาวบ้านป่าพามากินนะคะ ตำกุ้งเต้น ตำกุ้งเต้นนะคะพี่น้องขาไว้ นี่ค่ะพี่น้อง นี่อุ้ย มาเด้อค่ะพี่น้อง นี่ผักก็มี ผักชีฝรั่งนะคะ แล้วก็ ต้นหอมนี่ ต้นหอม ตู้เย็นเย็นเกินเย็นเกิน จนแบบว่า แล้วก็ ผัก อะไรนะ มะเขือ มาค่ะ แล้วก็สายบัวนะคะพี่น้องมาเด้อ นี่ พี่น้องค่ะ ดูสิอยากกิน โอ้ย ผักชีฝรั่ง นี่ค่ะ มา อากาศร้อนพิเศษเลยวันนี้ ร้อนจริงๆ พอเวลาหนาวนะคะ หนาวมาก ไม่อยากจะพูดเลย รวดเร็วทันใจหนาว มาร้อนก็ร้อนแบบ ฉับพลัน มาเลยค่ะพี่น้อง สายบัว พี่น้อง ดู นี่ค่ะ นี่ ใส่มะนาวนะไม่มีมะกอกค่ะ มะกอกไม่มี ว่า คำโตๆ ดู เดี๋ยวก็หมดหน้าแล้วเนี่ยกุ้ง มันไม่ค่อยมีหรอกครับพี่น้อง น้ำมันยังมีอยู่ไง กุ้งเต้นอ่ะ ค่ะ ร้อน น้องเอ้ยดูสิ ถ้ามีใบมันปูนะ เข้ากันมาก เข้ากัน อร่อย อยากกินชะอมมากเลยพี่น้องเอ้ยมันหาไม่ได้พี่น้องชะอมอ่ะ ไม่มี ไม่รู้ว่าในห้างมีหรือเปล่า ชะอมอ่ะ ไม่โครอะไรอย่างเงี้ยนะบ้านนอกไม่มีอ่ะ มันมีเหรอในห้างอ่ะ ตลาดนัดยังไม่มีเลย หากินยาก ใส่มะนาวนะ สัญญาใส่มะนาว ไม่มีมะกอก มันก็หายากอีก มันอยู่บ้านเราอะนอกอ่ะ มัน บางทีของมันมีปีละครั้งอะไรอย่างเงี้ยมันก็หากินลำบากเหมือนกัน ตู้เย็น เย็นมากเลย ซื้อตู้เย็นมาใหม่พี่น้อง ตู้เล็กๆเอาเล็กๆค่ะพี่น้อง อันใหญ่มันเสียแล้วก็มันเปลืองไฟด้วยพี่น้องมันเสียด้วย เสีย เอาเล็กๆไว้ใส่ โน่นนี่นั่นกับข้าว โอ้ อร่อย อร่อยมากครับพี่น้องค่ะ อร่อยจริง อิ่มหรือเปล่าเนี่ย โอ้ย เผ็ด เผ็ดที่หลัง พี่น้อง รู้สึกว่าเลิศ โอเคจ้าพี่น้องจ๋า เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะคลิปนี้สัญญาขอลาก่อนนะคะพี่น้องจ๋า แซ่บๆด้วยกันนะคะฝากกดแชร์กดไลค์ให้สัญญาด้วยนะคะพี่น้องค่ะ สวัสดีค่ะบ๊ายบายจ้า